สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มารับคุณสามีที่ทำงานจ้า สามีก็ทำงานอยู่อู่ช่างมืดไดนาโมเด้อจ้า ก็เลยได้มาเบิ่งลูกน้องทำงาน มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นจ้า เฮ็ดงานก็ชิลชิลสบายสบายจ้า คุณสามีก็ทำงานเพ้นสีรถ ทำลวดลายรถ บ่ว่าสิเป็นรถดัมหรือรถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ก็ได้คือกันเด้อจ้า ท่านใดอยากติดต่อสอบถามก็ทักแชตเข้ามาได้เลยจ้า
ช่างเลย ช่างลายช่างเล็บลายเลยดิ เอายาวสิน อ่าจีนี่นะทางเอ็นสองเอ็มร้อยสอง คาราบาวหนึ่ง ต้องอีขายขึ้นจักเลยเนี่ย
มาเบิ่งรถกันจ้าพี่น้อง มีแต่คันสวยสวยงามงามทั้งนั้นเลยจ้า มาชมบรรยากาศทุ่งนา ข้าวกำลังงามงามเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ